ศิลปะหัตถกรรมไทยในมุมมองของเบลคืออะไร คือความงดงามค่ะ เป็นความงดงามทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์ และความงดงามทั้งในแง่ของจิตใจค่ะ ศิลปะหัตถกรรมไทยนะคะ สามารถสะท้อนคุณค่าในตัวเองได้ เพราะว่ามีทั้งเรื่องราว มีภูมิปัญญา มีวิถีชีวิตค่ะ มีรอยยิ้มของชุมชน และชาวบ้านอยู่เบื้องหลังค่ะ รวมทั้งความดีงามอีกมากมายนะคะ ความงดงามนี้ทุกครั้งที่นึกถึงเนี่ยก็จะกลายเป็นความรัก และก็ความภาคภูมิใจค่ะ รู้สึกอย่างไรนะคะที่ได้มาเป็น Friend of sacit ค่ะ เบลต้องบอกเลยนะคะว่าเบลรู้สึกปลื้มใจมากเลยค่ะ ที่ทาง sacit นะคะได้มองเห็นแล้วก็ให้โอกาสเบลได้มาเป็น Friend of sacit ค่ะ มาร่วมกับคนอีกมากมายในสังคมนะคะ ที่สะท้อนพลังอันสร้างสรรค์ค่ะ ของศิลปะหัตถกรรมไทยที่มีคุณค่า และมีอัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนชาติใดเลยค่ะ คือเป็นความภาคภูมิใจนะคะ ที่เราคนไทยค่ะ อยากจะบอกให้คนทั่วโลกได้รู้เลยค่ะ สำหรับมุมมองนะคะที่มีต่องานศิลปะหัตถกรรมไทยค่ะ คือเบลจะบอกว่าเบลทึ่งมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีชิ้นงานที่หลากหลายมากค่ะ มีทั้งแบบที่ทรงคุณค่านะคะ เพราะขั้นตอนการทำเนี่ยละเอียดประณีตมากค่ะ และมีทั้งแบบที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เพราะดีไซน์นี้ทั้งเก๋แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยเบลอยากจะบอกคนรุ่นใหม่นะคะ ว่าตอนนี้งานศิลปะหัตถกรรมไทยเนี่ยได้ถูกปรับโฉมให้ใช้งานได้ง่าย และเหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะ